สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม pubg Mobile นะครับผม มาในแมป e l a g o n นะครับ โซโล่ครับผม ดูจากทางที่ เครื่องบินวิ่งแล้วนั้น ผมจะไปลงที่ ใกล้ๆเมืองฟาร์มแล้วกันครับ วันนี้ EP ของสายสมองครับ สายป๊อต เล่นไม่เก่งเลยนะครับ เกมแนว FPS นะครับผม ไปครับ ประมาณ1,000 เมตรครับ ไปลงใกล้ๆเมืองฟาร์ม มาร์คเรียบร้อยครับ ลุย เพิ่งได้ชุดแจกฟรีสีขาวมาครับ มีผ้าขาวม้าด้วย ไปลุยกันเลยดีกว่า ชุดนี้ผมใส่แล้วรู้สึกจะคล่องเนื้อคล่องตัวเป็นพิเศษนะ คิดไปเองหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ลงกันเมืองข้างหน้านี้เลยครับ เมืองติดแม่น้ำนี้เลยครับ จัดไปครับ มีไหม คงไม่มีหรอก เฮ้ย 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 มีนี่นา อามีนี่นา อามีนี่นา ปืนอยู่ไหน ปืน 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 วิ่งหนีครับ วิ่งหนีไปไหน ตาย ตาย ปืนพกด้วย หนีไปไหนจ๊ะ อ๋อ ไม่ได้เก็บอะไร เฮ้ย นั่นมันคนนี่นะ ไม่ได้ครับ เราปืนพกครับ ผมว่าผมเข้าบ้านนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวยุ่งนะ หาปืนเจ๋งๆก่อนครับ ไม่เอาไม่เสี่ยง ไม่เอาไม่เสี่ยง ไหนว่าปืนเจ๋ง ปืนเจ๋งอยู่ไซ ปืนเจ๋งอยู่ไซ แวบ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  โอ้โห นี่มันลูกธนูนี่นะ อะไรกันนี่ โอ้โห แต่ละปืน เจ๋งยังไงวะเนี่ย งานงอกครับ ไม่เจอปืนครับ ไม่มีปืนเลย โอ้โห ยูซี่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ว่าไง ว่าไง เรียบร้อยครับ อูซี่ก็สู้นะ เอ้ย กระสุนเขียว กระสุนเขียว เก็บซะหน่อย เก็บซะหน่อย รวยค่อนข้างที่จะรวยแน่ ศพนี้ โอ้โห มีคาด้วยครับ แหลมเลยครับ แหลมเลยครับ บอกเลย คาด้วยครับ แต่ไม่มีสโคปครับ ได้เกาะครับ เอ้า ยูซี่ครับ แม่ ยูซี่ใส่สโคปได้ครับ อย่างโหดครับ โคตรเฟี้ยว บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว เอ้ย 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 บ้านนู้นยังไง แวบๆ น่าจะตาฝาดครับจังหวะนี้ น่า นี่ไม่ฝาดแล้วมั้ง ลองเลย เพิ่งได้มาใหม่ๆ เอ้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่โดน โดนไหม ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ย งานงอก โอ้โห กว่าจะโดน นี่คือความแม่นครับ ความแม่นของผมนี่แหละ โอเคเลย โอ้โห แรมดีครับ อูซี่ต้องหลีก จังหวะนี้อูซี่บอก ต้องหลีกให้กับ แม่นางคนสวย AKM นี่บ้านนี้เราเข้าไปแล้วนี่ บ้านนี้รู้สึกยังไม่ฟาร์มนะ บ้านนี้เนี่ย เข้าไปก่อน มีหมวกให้เปลี่ยนไหม กี้โดนยิงหมวกเกือบแตก โอ้โห มีอะไรกระสุนสีฟ้าเต็มไปหมดเลยครับ ระเบิดครับ ของแต่งคาครับ โอ้ มียาน้ำครับ แหลมเลย ด้านบนต้องมีของเด็ดๆแน่ๆ ใช่ไหม ขึ้นมาแล้วนะ โอ้โห เติมเลือดก่อนครับ ปั๊มสักนิดนึง โดบยาน้ำไปสักหนึ่งกระปุก ลุย มาสิครับ เดี๋ยวรู้วงก่อนครับ โห ค่อนข้างไกลนะ ผมจะไล่ฟาร์มไปแล้วกัน วิ่งเอาแล้วกัน ไม่มีรถนะครับ เนี่ยไล่ฟาร์ม บ้านต่างๆไปนะครับ เข้าบ้านนี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวไปบ้านนู้นนะ แต่เราเข้าบ้านนี้ก่อน สองบ้านนี้ พยายามจะไม่ พยายามวิ่งแบบซิกแซกนะครับ เผื่อโดนส่อง เช็คห้องน้ำก่อนครับ มีมอเตอร์ไซค์ครับ โอ้โห ได้คูณ4ครับ ลำเลย ระเบิด2ลูก เก็บไปอีกลูกแล้วกัน เผื่อได้ใช้นะ โหมดโซโล่ระเบิดค่อนข้างจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับ คิดเองแหละ คิดเองเออเองอ่ะ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะ เล่นตาม โมโมซัวๆไป เล่นตาม ความคาดคิดคาดการณ์ของตัวเองไปครับ ขึ้นมาชั้น2ก่อน มีระเบิดควัน ระเบิดควันเรามีอยู่2ลูก โอเค งั้นเก็บ2ลูกนี้ไว้ก่อน บ้านนี้เราเข้าแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเอา มอเตอร์ไซค์นะครับ ไว้กับตัวไว้ก่อน โอ้โห เป็นมอเตอร์ไซค์3ล้อครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับ แหม ไม่ได้3ล้อ โอเค แรมสิคะ จังหวะนี้ บ้านไหน เมื่อกี้เราจะเข้าบ้านไหน เอ๊ะ เรามาจากตรงนู้นนี่นา นี่ เรามาจากตรงนู้น โน่น โน่น บ้านโน้น บ้านโน้น มึนละ โอ้โห ดู โอ้โห นึกว่ามอเตอร์ไซค์วิบาก มีของให้เก็บไหม ไม่มีเลยเหรอ เข้า หลังนี้ก่อนครับ หลังเล็ก โอ้โห เล็กสมชื่อ ไม่มีของอะไรเลย ไปครับ ผมจะเข้าทางหน้าต่างแล้วกัน มีคนไหม โอเค ด้านบนยังไง โอ้โห ลูกธนูอีกแล้วครับ บ้านประตูไม่เปิดครับ โอเค หมวกครับ หมวก2ครับ หมวกผมเหลือครึ่งนึงครับ เจอยิงไปตะกี้นะครับ มัวแต่จะเอาคายิงเขาฮะ เกือบด้องฮะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะ ไป สอดแนมครับ บนหลังคาครับ สักเล็กน้อย มันจะเป็นจุดเด่นมากเกินไปไหมเนี่ย ตะกี้ได้คูณ4มานะครับ โอเค ใส่คาครับ อ๋อ ได้อยู่ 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 บ้านหลังนู้นมีอะไรใครอยู่ไหมจ๊ะ มีใครอยู่ไหมจ๊ะ อันตรายเหลือเกินครับ ผมว่าผมเลิกเล่น เลิกมาปีนป่ายดีกว่า ลงมาดีๆดีกว่าครับ อือฮึ เอาไงดีนะ ดูวงก่อนครับ ยังไงพวกฝั่งนู้นต้องข้ามมานะ แล้วถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้อาจจะเจอแจ็คพอตก็เป็นไปได้ครับ อันนี้ปิดไปก่อนเลยครับ เกะกะครับ เกะกะวิชั่น อยากได้รถเก๋งจัง ไอ้นั่นรถเสียนะ มีไหม ฝนก็ตกด้วย โอเคครับ วงเริ่มบีบนะครับ ตอนนี้ต้องท็อป10ครับ ยิงไป3ตัวแล้วครับ ตอนนี้ต้อง ใจร่มๆก็ต้องใจร่มๆหน่อยฮะ จะสดมากก็ จะกระไรอยู่นะ ไม่ได้ยิงแม่นเลยนะครับ หมอกลงด้วยครับ ฝนตกครับ ผมว่าผมปิดประตูมาก่อนดีกว่า ยังไงอีหนู วงบีบครับ รอครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ กี้ปิดประตูไปแล้วไม่ใช่เหรอ What ทำไมประตูมันเปิดเองได้แล้วไงเนี่ย เอ้ย เอ๊ะ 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 แวบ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  อ๋อ พรม พรม จะตื่นตระหนกอะไรเนี่ย ผมเนี่ยแหละ ผมว่าผมออกไปก็ได้นะ เพราะว่าหมอกมันลงอย่างนี้นี่ ค่อนข้างจะ อุ๊ย ไม่ใช่แล้วครับ มีรอยเท้าครับ นี่ไงล่ะ หมอบเหรอ เรียบร้อยครับ 4ตัวไปแล้วครับ โอเค โอ้โห ตัวนี้ก็ พอมีของนะ ผมว่าไม่น่าจะบอทนะ หมอบด้วย โอเค เรา อยู่ต่อครับ ไม่สนใจครับ เหลือ27 คนแล้วครับ เอาละฮะ โชว์ 28 ก็คือนับรวมตัวเราด้วยนะ ก็ถ้าเกิดหักตัวเราก็ หักลบตัวเราไปก็เหลือ 27 อันนี้เหลือ 26 ละ โอ้โห ยิงกันรัวๆเลยครับ ยังไงดีครับ อ๋อ วงต้องไปอีกครับผม นั้นเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเลาะไปแล้วกันครับ เพื่อความชัวร์นะ มอเตอร์ไซค์อยู่นี่ครับ มี airdrop ครับ ด้านหน้า อุ๊ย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 ไปไหนครับเนี่ย โอ้โห เกือบครับ นึกว่าร้านล้างรถ ยังไม่ต้องล้างรถตอนนี้เพื่อน แหม airdrop ใครจะไปเอาล่ะ ผมไม่เอาอ่ะ นั่นแคมป์บ้านนี้ละกัน บ้านด้านหน้านี้ครับ นี่เลย ไม่น่าจะมีคนนะ ฟังเสียงก่อนครับ เงียบครับ โอ้โห บ้านของยังไม่ฟาร์มเลยครับ สวยดีฮะ โอ้โห กระสุนอื้อซ่า อื้อซ่าเลยครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าอื้อซ่า ปิดไปก่อนครับ แหม เกะกะจริงๆ วิชั่นมันไม่ได้ หมอกลงหนามากครับ ตอนนี้พายุเข้านะฮะ ที่อีลาเกิล โอ้โห เดี๋ยว ทำไมนายมือนายถึงลั่นอย่างนั้นล่ะเพื่อน ยิงจะหมดแม็กเอาครับตะกี้ พยายามมาส่องนะ พยายามมาส่องมาหาครับตอนนี้ บ้านนี้ก็ ผมว่ามันก็มุมมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หรอก แต่คิดว่าน่าจะคนน่าจะ มายากเพราะว่าติดริมทะเลด้วยนะครับ ริมทะเลเนี่ยยากอยู่แล้วครับเพราะไม่ค่อยจะนั่งเรือมาเท่าไหร่ ถ้าเราจะส่องจากตรงนี้เราก็ ควรจะ ส่องทางด้านนู้นซะมากกว่านะ ถ้าผมคิดว่านะ โห ต้นไม้เต็มเลย บังเต็มหน้าเลยฮะ มองไม่เห็นเลยครับ เติมยาแก้ปวดก่อนครับจังหวะนี้ ขอสักกระปุก เอาแชมป์เลยดีกว่าไหม คงไม่ได้หรอก ฝันเฟื่องอะ พยายามครับ วงก็กำลังจะบีบนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูวงหน้าครับว่ายังไงนะครับ วงกำลังบีบครับ ตอนนี้ระแวงไปหมดแล้วครับ เราค่อยๆคืบคลานไปดีกว่า วงกำลังบีบครับ เอางั้นดีกว่านะ ค่อยๆคืบคลานเข้าไปดีกว่า มันน่าจะดีกว่า เล็งไม่ได้เหรอ วงบีบมาแล้วครับ นอกวงมีใครหรือเปล่าอ่ะ ต้นไม้บังอีก มาดูหน้าต่างนี้ดีกว่า มองไม่เห็นเลยครับ โอ้โห วงครับ เกือบ1,000 เมตรครับ 800 เมตรครับ โดยประมาณ ต้องรีบครับ เดี๋ยวผมปั๊มยาน้ำอีกสักกระปุกครับ แล้วเดี๋ยวขับรถเข้ากันเลย มีรถอยู่ข้างหน้านี้ครับ ไปรถคันใหญ่ดีกว่าครับ จังหวะนี้ ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ มูฟแล้วจ้ะ จังหวะนี้ ชแวบ ชแวบ มูฟ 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 ชแวบก่อน ไป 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 ไปรถทหารดีกว่า แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง หรือ mark เลยครับ เราจะไปทางตรงนี้ครับ โอเค move ก่อนได้เปรียบครับ เกือบชนหิน หินเยอะครับแถวนี้ กำลังจะเข้าวงมาแล้วครับ อย่าเจอแจ็คพอตอะไรนะ กำลังมาเยี่ยมเยี่ยม โอ้โห มุมนี้โคตรดีครับ มุมโคตรเยี่ยมครับ บอกเลย ปิดประตูก่อนครับ คือตรงนี้แหละ ที่เห็นแวบๆ โอ้โห กระสุนนี่แบบว่าเอาไปขาย เอ้ย มีรถมา งานแล้วครับ จอดด้วยมั้งเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ท็อป10เลยอะ เพื่อน งานแล้วครับ ผมไม่ได้ยินเสียงด้วยเมื่อกี้ ไม่รู้เขาจอดหรือเปล่านะ แต่ใกล้มากครับ เสียงโคตรจะใกล้ ยังไงดีวะเนี่ย เข้าบ้านหลังนี้ปะวะ โอ้ย นี่ไงล่ะ โอ้โห ขับฉวั่นเฉวียนเลย ขับฉวับเฉวียนเวียนวนเลย ขับไปตรงนู้นแล้ว น่าจะไปเข้าหลังฟ้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เราดูตรงนี้ไว้ คนแน่นอนครับ บอทบ้าอะไรมาขับ รถอย่างนี้ไม่มีฮะ ขับกวนด้วย ขับเวียนไปเวียนมาด้วยนะ เข้ามาสิ เข้ามายิงให้เลยเนี่ย บ้านหลังเนี้ย บ้านหลังฟ้าน่าจะมีเป็นดาดฟ้าด้วยนะครับ เข้ามายัง ผมว่ามันไม่จอดแน่เลย มันไปต่อแน่ๆเลย เข้าวงไปต่อได้นะ กลางวงนะครับ สงสัย อีกอึดใจเดียวจะท็อป10แล้วครับจังหวะนี้ ใจเย็นๆครับ mission เราต้อง complete ครับวันนี้ ต้องใจเย็นๆ ต้องค่อยๆ ค่อยๆนะครับ วงบีบมาผมก็ไม่ได้ดูด้วยว่าข้างหลังมันยังไงเนี่ย มีคนเข้ามาเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห แล้ววงเล็กแล้วครับ จังหวะนี้ ถ้าวิ่งนี่จะได้เหรอวะเนี่ย วิ่งน่าจะรอดยากนะ ต้องขับรถนะมา เติมยาก่อนครับ เติมยาแก้ปวดก่อน โคตรโล่งครับ บอกเลย ต้องขับรถเข้าวงครับ ไปครับ เรื่องขับรถนี่ไว้ใจผมได้ เราจะอ้อม อุ๊ย โอ้โห <laughs> อะไรนะตะกี้แวบๆ แวบๆนะ แต่เราไม่สนใจครับ เราต้องเข้าวงให้ได้ เราเข้าวงมาแล้ว นี่ บ้านหลังนี้ ไม่ดีมั้ง ไม่น่าดีอะ อยู่ ขอบวงแล้วครับตอนนี้ โอ้โห แล้วตรงนี้แม่งโคตรโล่ง เราอย่าขับวนไปวนมาเยอะๆไม่ดีครับ ต้องหาเมืองเข้าครับ หาเมืองหาตึกเข้าครับ จังหวะนี้ นี่แหละ ไม่ได้อีก นอกวงอีก มาทำไมวะเนี่ยกู เอา มั่วแล้ว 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 มาขับรถเล่นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย โอ้โห บ้านหลังนู้นเหรอ บ้านแดงครับ บ้านแดงนี่น่ามากครับ แต่บอกเลยว่าโคตรอันตรายแน่นอน จังหวะนี้ผมเข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ อุ๊ย มีแล้วครับ มีเสียงครับ ด้านนอก ยังไงครับ จังหวะนี้ อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย ติด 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 ขอเข้ามาก่อน ขอเข้ามาก่อน จะปะทะอ่ะ จะปะทะแล้วนะ ได้แน่ ได้ปะทะแน่ ยังไงวะเนี่ย มันยิงมาจากไหนอะ บ้านนี้ป่ะ ใช่ไหม เราต้องเข้าวงต่ออีกครับ วงโคตรเล็ก แล้ววิ่งยังไงล่ะเนี่ย จะวิ่งยังไงล่ะเนี่ย หมอบก่อนแล้วครับตอนนี้ จะวิ่งยังไงดี ต้องเอาตัวรอดแล้วครับ mission เรา complete เรียบร้อยแล้ว โอ้โห รถมาครับ ขับไปแล้วครับ ไม่จอดด้วย เอ้ย มันจอดว่ะ มันจอดว่ะ จอดอย่างนี้ก็เตรียมตัวอะไรสิจ๊ะ ออกมาสิ ออกมาสิ ออกมาละโดน เฮ้ย มีรอยเท้าครับ โอ้โห แล้วอีก30วิวงมา ผมว่านะ น่ากลัวมากตอนนี้ ยังไงดีวะเนี่ย นานาไม่มีด้วย โอ้โห มันอ้อมปะวะ มันอ้อมไหมครับ นี่ไงล่ะ มันอยู่บนหลังคา โธ่เอ้ย อุ๊ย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 อะไร อะไร อะไร รู้นะ รู้นะ แล้ววงมาแล้วด้วย วงมาแล้วครับ ไปดิฮะ รออะไร ไปดิครับ เอาเร็วดิ เร็วดิ เร็ว เร็ว ไปไหน อ้อ โอ้โห no ไม่ เรียบร้อย ได้ที่7ไปครับ ฆ่าไป4ตัว โอ้โห ลืมดูวงครับ มัวแต่ มัวแต่จะเอามันอยู่ครับตะกี้ ยิงสู้กันอยู่ครับ ไม่ได้ยิงสู้หรอกน้องเขายิง แหมเนียนนะเนียนจะมาทางหลังคานึกว่าไม่รู้เหรอ ครับ โอ้โห ฆ่าไป4 kill นะครับ ทำ damage ไป400 damage พอดีเป๊ะเลยครับ ก็โอเคครับนาที7ไป mission complete ไปครับติด top 10ไปครับ ก็เดี๋ยว EP หน้ามาเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ